สวัสดีครับ แฟนๆ FC นะครับ รายการเป็นตาแซ่บนะครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับโจ้ ภูพานคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ พาพี่น้องมากินข้าวนะครับ ช่วงกำลังหิวพี่น้องนะครับ ตาแซ่บ ตาแซ่บนะครับ แจ่วเห็ดไคพี่น้องนี่ แจ่วเห็ดไค แจ่วเห็ดผมนี่ล่ะ <laughs> อันนี้แจ่วเห็ดไคพี่น้อง มื้อนั้นไปแวะตลาดนะครับ ไปแวะตลาดริมทางเนาะ ไปพ้อเฒ่าแม่ลาวขายเห็ดอยู่นะครับผม นี่ มื้อนี้ก็เลยเอามาแจ่วสู่พี่สู่น้องกินนะครับ อันนี้แจ่วเห็ดไค อันนี้หมกเห็ดแคนพี่น้องนะครับ หมกเห็ดแคนเป็นเห็ดดอกขาวๆ ที่เกิดนำนะครับ ตอบักขามนะครับ พี่น้องนี่ ตาแซ่บ ตาแซ่บ หอมๆ อันนี้เฒ่าแม่ลาวเอามาฝากนะครับ มื้อเช้านี้ มีผัก โอ้ มีบักพริก บักแตงหลายอย่างพี่น้อง ไปยาวกันเลยครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ นี่ครับ ขออนุญาตจวดจาดฟ้าบึ้มครับพี่น้อง นี่ ยาวกันเลย ยาวกันเลย เห็ดไคนะครับ โดนๆ ได้กินเทื่อนะครับ ปีหนึ่งได้กินเทื่อหนึ่งนะครับนี่ เห็ดไคนี่ เบิ่งดูพี่น้อง แซ่บ ซื้อนำเฒ่าแม่ลาวมาจานหนึ่งนะครับ มื้อนั้น อู้ แซ่บ แซ่บพี่น้อง แซ่บ สุดยอด สุดยอด อันนี้หมกเห็ดแคน หมกเห็ดแคน ดอกน้อยๆ ขาวๆ นะครับ ส่วนมากก็สิเห็นอยู่นำตอบักขามเนาะน้อง สุดยอด เข้ากันดีขนาดนี้พี่น้อง ดอกใหญ่ๆ นี่พี่น้อง ดอกใหญ่ๆ แซ่บ สุดยอด บ่ได้กินโดนแล้วนะครับ เห็ดไคนี่พี่น้อง ได้กินปีละเทื่อ เห็ดไคได้กินปีละเทื่อ ถือว่าสุดยอดแล้วครับ ถือว่าเห็ดไคเฮานี่เนาะ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ เอาพริกนี่กลับไปนำพี่น้อง ผู้ใดมักเผ็ดก็ยาวเลย ดอกน้อยๆ ขาวๆ เห็ดแคร้นนี่พี่น้อง แซ่บ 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 ถืกใจคัก มักหลายครับพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ คำใหญ่ๆ คุ้ยเห็ดไคนี่มึง แซ่บทั้งสอง หอม เอาไปจี่หอมๆ พี่น้อง จี่ไฟหอมๆ แจ่วบัดนี้ครับ คักขนาดครับนะ นี่ลูกโดดนี่ใส่เลยครับนี่ ยาวอย่างเดียวครับ สุดยอด สุดยอด เห็ดแคดนี่ออกอยู่ไฮ่ครับเนี่ย เฒ่าแม่ลาวไปพ้อ ได้สองหมกพอดีพี่น้อง บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน เย็นดีครับพี่น้อง มื้อนี้บ่ฮ้อน สุดยอดพี่น้อง แซ่บหลาย ขอบพระคุณทุกการรับชมนะครับผม ฝากพี่น้องนะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ กดคอมเมนต์นะครับ กดกระดิ่งไว้ให้นำแหน่เด้อพี่น้องเด้อนะครับผม ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะครับผม ไว้พ้อกันคลิปหน้า ขอบพระคุณและสวัสดีครับ